โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ ราคาทองคำกันต่อเนาะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยนะครับมีการปรับตัวนะครับดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะถึง 10,000 จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกทางด้าน detail ไม่ว่าจะเป็น technical นะครับหรือ fundamental นั่นเองนะครับผมและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ fundamental กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งจากตารางข่าวนะครับผมก็ได้มีการเลื่อนตัวเลขเศรษฐกิจออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสัปดาห์หน้าแทนนะครับที่จะมีงานประชุมนะครับของทางเฟดนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สิ้นเดือนนะก็จะเป็นในส่วนของ PCE นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับมีการ shutdown นะครับผมกินระยะเวลาไปมากกว่า 42 วันนั่นเองนะครับซึ่งทำลายสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับผมนอกจากครั้งก่อนอยู่ที่ 31 วัน ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีประเด็นหลักอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่องนะครับผมในส่วนของตัวผมใช้ว่าตัวอีเวนต์ทางด้านการเมืองก็ดีนะครับผมเนาะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวในส่วนของตัวเลขเนี่ย นะครับเศรษฐกิจที่มีการนะครับหยุดชะงักไปนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ทางเฟดเองเนี่ยนะครับไม่มีข้อมูลที่เพียงพอนะครับในการตัดสินนะครับหรือดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับและตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการย้อนหลังได้นะครับ เท่ากับว่าเฟดเองเนี่ยก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าโยนหินถามทางกันเลยทีเดียวนะฮะในวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในรอบถัดไปนะครับในการตัดสินนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอีกประเด็นหนึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันนะก็คือเรื่องของการที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการตัดสินเนาะไม่ใช่มีการตัดสินเนาะผมใช้คำว่ามีการ ผมใช้คำว่าไงดี เหมือนกับว่าเขามีประเด็นกันเรื่องศาลอยู่เนาะก็คือภาษีเนี่ยนะครับถ้าเกิดถูกตัดสินให้ว่ามีความเขาเรียกว่า ตัดสินคดีอ่ะแพ้นะผมไม่ค่อยไม่ชำนาญภาษากฎหมายเนาะก็คือแพ้คดีเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนี่ยทางรัฐบาลนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชยนะครับกับบริษัทที่นำเข้าสินค้าเนี่ย มาขายในประเทศอเมริกาเนี่ยมากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับแล้วมันก็อาจจะทำให้ตัวเขาเรียกว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีความเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะในมุมมองของเทคนิคกันบ้างนะครับผมมาซึ่งตัวในส่วนของมุมมองเทคนิคนะครับผมเราก็จะมาดูกันนะครับ โดยที่ไป start นะครับที่ day นะครับ daily maximum algorithm นะครับผมก็คือตำแหน่งที่เป็นจุดสูงสุดนะครับหรือต่ำสุดที่มันอาจจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ โดยที่ปัจจุบันนั้นเทรนเนี่ยได้ปรับตัวเป็นขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง target price ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่แนวแรกเลยนะครับ 4216 นะครับ 4224 นะครับ 4234 แล้วก็ 4258 นั่นเองนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ทีนี้ทางฝั่ง low of the day กันบ้างนะครับ ในส่วนของ low of the day นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ 4180 นั่นเองนะครับ แล้วก็ 4171 แล้วก็ 4162 นะครับ แล้วต่ำสุดประจำวันนี้ก็อยู่ที่ 4138 นั่นเองนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าราคามีการย่อตัวลงมาได้เนี่ยนะครับ เราก็จะรอนะครับในส่วนของการที่จะย่อนะครับ แล้วก็ follow buy นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองในส่วนของ Daily Bias กันบ้างนะครับผม ในส่วนของ Daily Bias เนี่ยถ้าดูจากตัววันก่อนหน้าแล้วเนาะก็ชัดเจนเลยครับว่าเป็นแรง buy นั่นเองนะครับ เพราะว่าราคาปิดสูงกว่าซาได้สักขนาดนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้เนี่ย ให้เราดูแท่งอะไรครับ แท่ง นี่แท่งก่อนหน้าเทียบแท่งล่าสุดนะครับแท่งล่าสุดเทียบแท่งก่อนหน้านะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ได้ว่าโอเคเป็นแรง buy นั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะดีดตัวปรับกลับขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับตามมุมมองในส่วนของ Daily Bias นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูมุมมอง SMC กันบ้างนะครับผมในส่วนของ SMC นะครับเรามีมุมมองยังไงกันบ้างนะครับผม ในส่วนของมุมมอง SMC นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Time Frame 90 นาทีเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเห็นภาพชัดเจนมากที่สุดเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยได้มีการเห็นไหม sweep นะครับหรือมีการวิ่งพุ่งชนนะครับหรือมีการทำลายนะครับในส่วนของตัวliquidity pool ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีการที่ราคาเนี่ยเลือกที่จะกลับทางก็เป็นได้นะครับและในท้ายที่สุดเนี่ยตลาดก็เลือกที่จะกลับทางจริงๆเนาะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดูนะครับ liquidity pool นะครับถ้าดูออกก็อาจจะเห็นจุดกลับตัวนั่นเองว่าเทรนมีโอกาสนะครับหรือมีแนวโน้มที่จะไปกลับตัวที่บริเวณตรงไหนนะครับประมาณนี้ซึ่ง target ถัดไปนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นเนาะในส่วนของโครงสร้าง M15 ข้างบนตรงนี้ที่มันเป็นอะไรครับออเดอร์คงค้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นออเดอร์คงค้างแต่มันก็คืออะไรครับมันคือตัว trade setup เก่านะครับหรือโครงสร้างเก่าเนี่ยนะครับผมเราก็จะพิจารณาว่าตัวปัจจุบันเนี่ยมันจะมี Impact มากกว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูมุมมอง intraday กันต่อนะครับเพราะว่า M90 เนี่ยนะฮะหรือ time frame ชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่ได้ให้มุมมองนะครับที่เป็นเทรนขาลงแต่อย่างใดเลยนะครับตรงนี้เป็นเพียงแค่การปรับฐานลงมาเฉยๆนั่นเองนะครับถึงแม้จะปรับสั้นน่ากลัวนะแต่มันก็คือการปรับฐานนะครับผมประมาณนี้โอเค ทีนี้ในส่วนของ M15 นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยเนาะว่าข้างบนเนี่ยมันคือออเดอร์คงค้างนะฮะพอมันเป็นออเดอร์คงค้างปุ๊บตลาดเนี่ยมันก็อาจจะมีการทำไมครับreaction นะครับหรือ acting ตรงนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็วันนี้คือวันอะไรครับ วันนี้คือวันพฤหัสซึ่งแน่นอนครับในวันพฤหัสเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นวันที่ ผมใช้คำว่า เป็นวันที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกราฟเนี่ยอาจจะมีการทุบนะครับหรืออาจจะมีการย่อตัวอย่างรุนแรงนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะรอรับลึกๆก็จะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมมอง time frame ที่มันเล็กไปมากกว่านี้นะครับนั่นคือ M5 ทีนี้ M5 เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า ตรงเนี้ยนะครับที่เราเล็งกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับได้มีการทำไมครับ change character ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าโอเคเทรนเนี่ยมันเป็นขาลงนะครับแต่เนื่องจาก setup มันถูกใช้แล้วเนี่ยก็เพียงแค่รอให้ตลาดเนี่ยนะครับมันเลือกทางใหม่นะครับเราจะไม่มีการไปเข้าซ้ำเข้าเพิ่มเติมอะไรนะครับผมเนาะประมาณนี้ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ย นะสมมุติว่าถ้าเรา sell ตรงนี้ลงมานะครับซึ่งก็คือโซนเมื่อวานที่ผมมองไว้เนาะก็คือเรา sell ตรงนี้มาปุ๊บถ้าเรา TP ประมาณ low เดิมเนี่ยโอเคเราก็รอดครับแต่ถ้าเราหวัง new low เนี่ยผมบอกเลยคือยับ <laughs> ประมาณนี้ฉะนั้นเวลาเรา TP กราฟเนี่ยนะครับหรือ trade setup เอาจุดที่มันถึงแน่ๆนะวางในจุดที่มันได้เปรียบมากที่สุดนะครับอย่าไปเอาเกินกราฟนะครับถ้าไปเอาเกินกราฟเนี่ยก็อาจจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ถ้ากราฟมันกลับตัวก่อนล่ะอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมเอาแค่ 1,000 จุดพอนะครับมันแค่ลงมาต่อให้ลงมาครึ่งทางเนี่ยยังไงก็ถึง 1,000 จุดนะครับหรือถ้าพุ่งทะลุไปเลยอันนี้ก็คือ worst case เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราอาจจะมี SL นะครับอาจจะลงมาครึ่งทางแล้วกลับตัวหรืออาจจะลงมาแค่โลเดิมแล้วกลับตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเคสไหนๆเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเคสไหนๆเนี่ยเราก็จะ TP หมดนะโอกาสที่จะ TP เนี่ยมีมากถึง 1 ใน 3 นั่นเองเอ้ย3ผมใช้ว่า2ใน 3นะครับ2ใน 3เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเคสเดียวก็คือที่ตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยเนี่ยตรงนี้เราอาจจะขาดทุนนั่นเองนะครับโอเคทีนี้มาพิจารณากันต่อนะครับว่าโอเคแล้ว time frame 5 นาทีเนี่ยบอกอะไรกับเรานะครับถึงแม้ว่ามันจะมีออเดอร์คงค้างหรือมีการกลับเทรนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะโฟกัสต่อมาก็คือโครงสร้างล่าสุดเผอิญโครงสร้างล่าสุดดัน แหมไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะตรงเนี้ยมันเป็น CHoCH question mark ไปก่อน นะครับมันเป็น CHoCH question mark ไปก่อนเนาะก็คือมัน CHoCH จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่จนกระทั่งมัน break BOS ตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเลยเป็นอะไรครับตรงเนี้ยเลยเป็นการ confirm CHoCH ด้วย BOS นั่นเองเนาะเท่ากับว่าตลาดเนี่ยนะครับถ้ามีการ retracement ขึ้นไปบริเวณตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการทุบลงมานะครับผมตรงนี้ก็ตามในส่วนของตัว weekly profile เลยนะครับผมที่วันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีการทุบลงมารุนแรงนะครับแต่ถ้าถามผมนะตรงเนี้ยเราอาจจะใช้เป็น sell setup อะ sell ลงมาเพื่อที่จะทำไมครับ buy กลับขึ้นไปก็ได้นะเพราะว่า time frame อื่นๆของเขาเนี่ยเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับอย่างเช่น M15 เนี่ยนะครับโครงสร้าง internal ของเขานะครับผมดูตาม dot นี้นะเห็นไหม high low high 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 low แล้วก็ high high ตรงนี้เป็น IDM นะครับแล้วตรงนี้ก็กลายเป็น order คงค้างนั่นเองเนาะฉะนั้น กรอบโครงสร้างนี้ นะครับกรอบโครงสร้างนี้สามารถที่จะใช้เป็นจุดรับราคาได้นั่นเองนะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยนะเท่ากับว่าโอเคเราก็รอไปนะครับเราก็รอไปเนาะโอเคก็คืออาจจะบริเวณแถบๆนี้นะครับแถบๆนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บ แถบๆนี้ โอเค นะครับ แล้วก็ตี Fibo ไปเลยตรงนี้เนี่ยคือ internal ของอะไรครับ internal ของ M15 แต่เราก็สามารถใช้ รวมเล่นได้นะครับถ้ามันตรงนี้ก็ผมอาจจะพิจารณาถอยไปที่ 78 เลยแล้วกันนะครับเรารอรับที่แนว Fibo ธรรมดานี่แหละนะครับถ้าเราอยู่ถูกโครงสร้างนะฮะ price action ธรรมดา EMA ตัดกันเนี่ยมันก็เอาอยู่นะครับประมาณนี้ โอเค นะก็จะรอแค่2โซนนี้ นะครับก็จะรอแค่2โซนนี้เนาะในส่วนของ Trade Setup M15 เพราะว่าในวันพฤหัสเราจะถอยกลับมาตั้งรับลึกอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเฝ้าระวังนะครับการทุบลงมานะเพราะว่าทุกวันพฤหัสเนี่ยมากกว่า7ใน10มันเอาลึกอยู่แล้ว เนาะประมาณนี้แต่เราก็จะวางแผนเผื่อไว้ก่อนว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันจะขึ้นไปก่อนล่ะได้ไหมคำตอบคือได้ครับก็มีเงื่อนไขเดียวง่ายๆเลย เบรกนี้ปุ๊บก็แค่รอย่อ buy นะครับย่อ buy เนาะซึ่งถ้าแบบว่าตอนนี้เรามี2 option เราสามารถที่จะ follow short ลงมาตรงนี้ได้ นะครับ follow short ลงมาตรงนี้ได้เพราะว่าโครงสร้างทำไมครับโครงสร้าง มี trade setup รองรับ แต่ทางกลับกันถ้าเราจะเล่น play safe เลยนะ เราแค่ย่อ buy อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือไม่ต้องแบบแหย่ sell ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องเนาะประมาณนี้ หรืออยากรู้ว่าลงจริงไม่จริง ให้ไปดู SMT ประกอบ ซึ่ง SMT ก็คือเป็นSmart Money Tool เนาะก็เป็นสาเหตุที่ว่า เฮ้ยทำไมเมื่อวานเนี่ยกราฟถึงดีดขึ้น นะครับทำไมเมื่อวานกราฟถึงดีดขึ้น ซึ่งจำได้ไหมที่ผมบอกลองไปย้อนดูไลฟ์เมื่อวานผมบอกว่าเออมันเกิด SMT ฝั่งอะไรครับฝั่งข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวราคาเนี่ยมันต้องทุบลงมา ทุบลงมาเพื่อให้เกิดอะไรครับ SMT ฝั่ง buy แล้วมันค่อยขึ้น นะครับอ่ะเพราะว่าเราอ่าน story จากความขัดแย้งของ มิติทางด้านเวลาได้ดังนั้น นะครับเรามองว่าเออความขัดแย้งของมิติเวลาเนี่ยมองว่าเออ SMT อ่ะมันผลักให้ราคาลงก่อนนะมันผลักให้ราคาลงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันอาจจะสวนขึ้นมาด้วย buy setup ซึ่งถ้าเราไปดูเทียบกับตัว ทองคำเอ้ยไม่ใช่ตัวทองคำตัว silver นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ชัดเจนเลยนะว่าเมื่อวานเนี่ยช่วงเวลานะครับลองสังเกตดูนะแท่ง 10โมงครึ่ง แท่ง 10โมงครึ่งเทียบกับแท่งตอนเที่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวราคาทองคำนะครับทำอะไรครับ lower low แต่ silver ยก low ขึ้นมา จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมราคาทองคำเมื่อวานถึงมีการปรับตัวพุ่งขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยสัญญาณที่มันเกิดขึ้นคือนี่ เอาง่ายๆเลย เห็นไหมเนี่ยสามแท่งสามแท่งตอนเช้าที่มันเปิดมาเนี่ยไอเนี่ยมันทำ high สูงขึ้น นะครับ มันทำ high สูงขึ้น ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะพิจารณาว่าเออ มันจะเกิดแรง sell กดลงมาก่อนนะ แล้วมันก็มาเกิดแรงอะไรครับสัญญาณทางฝั่ง buy ตรงนี้นะครับ ที่คอยดันราคาขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้าได้ buy จริงๆอ่ะ SMT นี่คือแบบว่ามาแบบผมใช้คำว่ามาให้ตั้งแต่ต้นเทรนเนาะหรือ confirm จุดกลับตัวนั่นเองนะครับ ผมเราอาจจะใช้ตรงนี้เป็น order block ก็ได้ นะครับก็คือแท่งที่มันเกิด SMT อะไร อ่ะประมาณนี้ อ่ะเห็นไหมพอมันย่อมาแตะปุ๊บ buy ขึ้นไป นะครับ เราก็ได้ออเดอร์คมๆนะครับ แล้วอย่างเช้านี้นะครับมีมุมมองยังไง เช้านี้มีมุมมองยังไง อย่างเช่นตรงนี้ตรงนี้เนี่ยอ่ะ ทองทำ high สูงขึ้น ทองทำ high สูงขึ้น แต่ silver ทำไมครับแท่ง6โมงเช้ากับแท่ง7โมงครึ่งนะ silver ทำ high ต่ำลง ฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะทุบลงมาแล้วก็น่าจะเป็นภาพเดิม ฉะนั้นวันพฤหัสเนี่ย ถ้ามันทุบลงมาหรือไม่ทุบก็ตามแต่นะ แต่ที่แน่คือ ถ้ามันลงมานะครับ จะลึกหรือไม่ลึกไม่รู้ แต่ถ้ามันเกิด SMT ทางฝั่ง bullish เราอาจจะพิจารณาในการ entry หรือเข้า order นั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คือมุมมองนะครับตัวทองคำนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าเคลียร์แล้วพิมพ์ศูนย์นะครับ เคลียร์แล้วพิมพ์ศูนย์เนาะเคลียร์แล้วพิมพ์ศูนย์นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู BTC สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายไปทำงานนะครับ BTC อันนี้แถมไปหน่อยนะ แต่สุดท้ายก็ลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตรงนี้เคลียร์ liquidity pool ขึ้นไปปุ๊บอ่ะทุบลงมาต่อ ถ้าทุบลงมาต่อแบบนี้ ทุบลงมาต่อแบบนี้ ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เคลียร์ของเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างจริงอยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง ตัวนี้ถือว่าเป็นการ break of structure ทรงคล้ายๆทองเลยนะครับ ทรงคล้ายๆทองเลย คือสร้างอะไรครับ สร้างออเดอร์คงค้างไว้ข้างล่าง แล้วก็เป็นไงครับ สร้างโครงสร้างใหม่ล่าสุดสุดท้ายอ่ะ weight อ่ะ weight หรือตัวน้ำหนักของกราฟเนี่ย มันจะอิงกับอะไรมากกว่าครับ อิงจากทางขวานะ ไม่ใช่ทางซ้าย ซ้ายคือปฏิกิริยารออะไรครับ รอการ confirm จากทางขวา ฉะนั้นเราต้อง weight ข้อมูลอดีตแล้วก็ปัจจุบันให้มันเพียงพอ เอ้ยไม่ใช่ให้มันเพียงพอ ให้มันสอดคล้องและสมดุลนะครับผมเนาะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้จุดเปลี่ยนเทรนเนี่ยนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมเท่ากับว่าเราก็จะรอนะครับ รอ ตรงนี้1โซนนะครับอันนี้ผมกากาเนาะน่าจะประมาณ 78 อ่ะ 88 นะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 78 นะครับสำหรับ BTC โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อสำหรับเช้าวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับราคาทิศทางทองคำซึ่งผมมองว่าอาจจะต้องรอสัญญาณ intraday อีกทีหนึ่งนะครับในการ confirm แรง buy ขึ้นไปเนาะก็อาจจะใช้ตัวนี่แหละ SMT ประกอบนะครับก็ตรงนี้ก็มี order block ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะก็รอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวเราพบเจอวันพรุ่งนี้ขอเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ TP